สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมเนาะกับแนวทางฮานอยนะคะพี่พี่จ๋าชุดโค้งสุดท้ายนะคะงวดประจำวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะอ่าของเมื่อวานเนาะวันที่ ยี่สิบเก้า แอดไม่ได้ลงให้ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่พี่ เอฟ ซี ด้วยเนาะไม่ได้ลงสักอ่าช่องทางเลยลงแค่ในกลุ่มนะคะอ่าตามต่อกันวันนี้นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาดูตัวเด่นกันก่อนเลยนะคะ เด่นวิ่งรูดแอดให้ไปที่สี่นะพี่พี่จ๋าหกนะคะ แล้วก็สองนะคะ เด่น สี่ หก สอง เน้นไปที่สี่นะลุ้นได้สี่หน่อยตั้งแต่รอบเฉพาะกิจถึง วี ไอ พี เลยทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในตัวเด่นแต่ละตัวจะมีตัวไหนกันบ้างนะคะสำหรับสี่นะคะแอดให้ไปที่ สี่ สาม สี่ หก นะคะ หก สาม หก เจ็ด อ่ะ ทีนี้ส่วนสองนะคะแอดให้เด่นไปที่สอง สาม สอง เจ็ด นะคะอ่ะมาดูตัวที่แอดเน้นกัน มีตัวที่ชื่นชอบค่อยตามแอดนะ ไม่ชอบสามารถผ่านได้เลยสูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดนะคะอ่ะแอดเน้นไปที่สี่ หกนะคะ สี่ หกหรือสี่ เก้านะคะ ส่วนหกเน้นไปที่หก สามหรือหก เก้า อ่ะ สองเน้นไปที่สอง เจ็ดนะคะหากมีตัวที่ชื่นชอบอย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะก็ขอให้เฮงเฮงรวยๆกันยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ